มา
Do not worry.
มาครับทุกคน
Will be easy.
เรามาแล้ว
Simple comme bonjour.
ขอโทษพอดีลืมเปิดไลฟ์อุ้ย
ไม่ว่านะเป้าจุดกูหายอ่ะกูร้องนะไอ้สัตว์
มันมีอยู่นี่เธอสำรองไว้อยู่ไม่ใช่หรอที่เขาไปดู
That's a good spot.
ทำไมเมาส์มันไววะอ๋อ
เขาปรับตึกนิดหน่อยพอดีว่ามันไม่ชินวินแทนได้ไหมครับเอ้ยเคนยะแพนได้ไหม
ให้แผ่นสัญญาดิ
ถ้าจอมึงเฮิร์นไม่ถึงกูบอกเลยงานนี้เหี้ยกระดกเลยฝัดโดนกูยิงแม่นไอ้เหี้ย
ไหลอยู่ไหลอยู่
แอนจัด
โอ้โทษโทษสวยพินเซสไอ้เหี้ยศพแล้วกูขอเหี้ยติดเลยไม่เข้าไม่เข้า rotate rotate ไม่เข้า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 
ไปดีกว่าอันนี้ทิวลิง
เก็บอันนี้กลับมาเก็บอันนี้กลับมาเก็บอันนี้กลับมาไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเล่นมีไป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 
Bring them down.
Teleport's ready.
Spike planted.
แต่ซะ
No peeking.
แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายตรงนี้
Got him.
อุ้ยโอ้โหไม่โดนมัวแต่
One enemy remaining.
สวยเก่งมากระวังไม่ต้อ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 งใจเย็นใจเย็น
ใจอยู่ด้านหลัง
มาวับ
There.
มีวับใช่ไหมระวัง
I'll find you.
ซ้ายไอ้ขวาขวา
ขวาไกลขวาไกล
Enemy A.
ตัวนั้นอะตัวนั้นอะตัวที่เล็งอยู่นั่นแหละไม่ต้องพีไม่ต้องตัด
Nice.
Did I get inside your head? Reloading.
แต่กินยะเมื่อกี้กูเคืองมากมึงบังกูทำเหี้ยอะไรเพื่อนมึงบอกกูสิกูแบบกูกระชากคอเสื้อแล้วนะตอนเนี้ย
พี่ดีอ่ะเจ้ากูพี่ดีขอโทษ
แล้วบังปุ๊บกูโดนหัวแตกคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยแล้วบังรอดอ่ะกูเป็นอะไรที่กูแค้นมากกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มันก็เห็นได้เลย
โอเคไม่เป็นไร
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงมี44พอดีทีมนั้นคนก็ไม่ตื่นทีมนี้เน็ตมีปัญหาครับ
มีปัญหา
ไงสมดุลปะสมดุลรักเวอร์
เหี้ยไอ้เวอร์เดี๋ยว
อ้าว
เข้าไปดันเลย
ดันเลยไปไป
140แล้วอ่ะเคจอยนะจะตายเลยระวังเธอ
ใช่
ไม่ตายน่าจะตาย
พี่จอยอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูข้างบนให้เดี๋ยวดูข้างบนให้ข้างบนคิวจอยข้างบนคิวจอย
อุ้ยไม่โดน
นั่งนั่งนั่งโยรุนั่งโยรุนั่งโยรุ
Reloading.
ยกเถอะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
กูจะเล่นแบบถวายแล้วนะ
Last player standing.
มาแล้ว last standing ไม่ได้ไอคลิปไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยอีดิทอะ
ไปเอ็ด
เลิศเลิศ
ได้ดิ เดี๋ยวเอาไป
เราต้องเอาคูโรมาก่อน มิดมั้ง เอ้ยไม่สิ back site
น้ำใจแน่ไปน้ำใจหน้า
เสียงปูนอะ
Spike planted.
back site back site โอ้ back site ตีนเพียบเลย
มึงเตรียมโดนกระทืบได้เลย ขออนุญาตเอาตีนยัดปากตาบุ้ย กลัวมากอีดอก
อุ้ยสวยมาก
เออ
เอ็นที
ไม่เป็นไรสวยมากเพื่อน
Call me baby ไม่เป็นไรเพื่อน NT นะ
อะไร
นุกผีหรือเปล่า
I'm nothing like enemy clothes. I wouldn't be caught dead in that outfit.
อาจจะยัง
ถูกปลูกฝังมาโทษโทษ
That's a good spot.
นี่ตัวลูกโตบาย
จัดอะ
Find a way through them.
มีแบบถวายแล้วตอนเนี้ย
Where are you?
พี่
อุ้ย back site back site
ไม่ได้ไม่ได้
Spike down A.
อู้ร้อย
Last player standing.
115โยรุ ร้อย
เอาจัดเฮ้ยทำไมเขาตึงใส่เราจังเลย
ตอนนั้น
เขาแบบเขาเล่นโหดกันนะกูจะเอาปัญญาที่ไหนไปสู้เขา
ไม่น่าเก็บเลยกูไอ้เหี้ยน่าจะ
เอาละ
ปักที่ warp เอาไว้
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรทำไมเขาตึงจังอ่ะ
Sorry. Only bright enough for me.
โอ้ตายแล้วไอเรามันก็เล่นกากเราจะไปสู้เขายังไงล่ะเนี่ย
Baby
เราฝั่งกันได้
เอารอ retake ได้ไม่เป็นไร
ไม่รู้ดิไม่ชอบด่านเนี้ย
I will like it
กูก็ bad day อยู่แล้วกูเจอด่านนี้กู bad กว่าเดิมอีกดอก
อุ้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไร
That works.
โอ้โหมันคุยเลยมันกดทีเดียวไอ้สัตว์
ลวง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 
You had your fun.
มันกด
My turn.
อุ๊ยเกือบ
Reloading.
ตาย
เอ้า
มันนั่งกดเลย
Last player standing.
78
Spike down B.
สัตว์
ใจเย็นเธอใจเย็น
อะไรไม่ได้ดังใจเลย
ใจเย็นค่ะอ๋อปุ๊บปุ๊บ
Bring them down.
เสีย
อะไร
I marked
ไม่ไม่ไม่
It's a good arrangement.
เบบีไม่
ใช่
ไปจริงไหม
โอเค
ไหม
Stay safe.
ใจเย็นครับ
A gift.
Dropping smokes.
My ult is ready.
Bring them down. I'll find you.
Spike is down.
Last player standing.
โอ้ไม่ได้เช็คหลัง
Spike down A. Flawless.
เขาคมยังอ่ะเออตายแล้ว
Okay.
ไม่เป็นไรได้ map 3มาเราก็ได้เล่นไง
Stick to your roles and we'll crush it.
เราอยากเล่น map 3อยู่พอดีเลย
เอออะไรก็ได้แต่ไม่ใช่แบบอันนี้ได้ไหมหนูเล่นไม่เป็นพี่ปล่อยหนูไปเลยหนูไม่ไหวแล้วพี่จ้า
เมื่อกี้จะเล่นเอา
เข้าล่างดิภูมิ
ไม่รู้อะไรนะเธอ
เพื่อภูมิให้ภูมิเข้าล่าง
Let's crack them open.
That's a good spot.
มาโดนสิง
Oops, my ult's ready. Enemy spotted B. Reloading.
อ๋อ
Bring them down.
โคมออฟนะ
ครบอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยกู
อ่ะอยู่ตรง
Spike down B.
เดียวอะไรเหี้ย
Away.
โอ้ยโดนได้ไงวะ
ไม่มี smoke แล้วนะคือ smoke ตรง mid ให้ไปแล้วอ่ะ
One enemy remaining.
สวยมาก
เค้กก็สวย
สวยมากค่ะไม่มีเก่งมาก
ชอบเล่นมากใช่ปะได้เลย
Dreams are a funny thing. One little Anyone feeling generous?
ให้ครับ
เดี๋ยวกูอ่ะเชี่ยกดผิด
Reloading.
Thank you.
ไม่เป็นไร ได้เลยแล้วกันใส่เก็บไว้
เล่นไม่ได้หนังใจเลยกูเป็นอะไรต้องขับออฟน่าจะแพ้ด้วยเล่น
เอาไหมเอาไหมเอาเปล่าเดี๋ยวเขาเล่นออฟ
That works.
ลอง เล่นออฟกูแพ้ไว้ไหน
ไม่มีกันใจเย็น
จริงนะ
เขาก็เล่นแต่ค่ะ
ไม่ออกไม่พอ
Dropping smokes.
โอ้ยมึงอย่าบังเบียด อ้วน
พวกมึงนี่ก็รักกันจังเลย
Here. Catch.
ถ้ามีอะไรตอนไม่ต้องเข้า
มีคิวจอย เดี๋ยว
เดี๋ยวเรายกกันเดี๋ยวเรายกกัน มาได้เลยมาได้เลย
Teleport's ready.
ส่งมี smoke มีนะแถว smoke back site นะ
Spike planted.
smoke back site
สมกลึกนิดนึงนะ
ขอโทษครับ
ผมมีออฟอะ
อ๋อโทษโทษโทษไม่รู้
A gift.
ในสโมกในสโมกมี
สแปมนะ
Reloading.
ยาดักนะ
I love this gun!
ไปครับ
One enemy remaining.
อยู่หลัง back site
Flawless.
เออ
This
I did. Again. Their fear is a trap.
เมื่อกี้
The track is fresh.
สเปรย์โดนไอ้นี่ไป80อ่ะยังเจ๋งอ่ะ เกือบเดียว
That's a good spot.
นี่ให้จอยให้รถจะเดินผ่านวิทให้เดินผ่านที
โอเคครับ
Who's next?
ล้วนตีเช็ค
ไม่ได้อันตินี่ เก็บด้วย
Here.
ระวังระวัง
เก็บอยู่ด้วยขวา
Enemy A. Have one of these.
Here.
ต้องเอาโบ
Spike planted.
ไปดูข้างนอก
อุ้ยแบ็คไอ้เหี้ยขวาใกล้ขวาใกล้
One enemy remaining.
You had your fun. My turn.
อุ้ย
One enemy remaining.
เป็นไร
สวย
Save up save up
เอามา
So
เอามาเอามา
เอาอยู่ไหนวะ
One bullet per enemy. That should be enough, yes?
เป็นมา ต้องมาจากตัวตะวันของฉันหรือไร โอ้ช่างงามเกินจริง ไม่มีที่ติงในยิ่งกว่าสิ่งที่พบเจอ นะ อะไร
That works. Focus now. Eyes off me.
Reloading.
ตัวเทปติดจออยู่นี่ อุ้ยเอาไม่มีใครดูให้หน่อยเหรอ
อยู่ไหนอะ
กำลังโดดมาพอดี
อย่ากระโดดเล่นดิ
แต่ว่าไอ้นี่พีไปพอดีแล้วแบบมัน เล็งพอดีก็เลยกระโดด
Bring them down. Dropping smokes. Where are you?
Last player standing.
โอ้โห หัวเลย
Spike down A.
ทำไมทุกคนทำอย่างนี้แล้วล่ะไอหมูอ้วน โอ้ยยิงไม่โดน
นิดนึงนิดนึง
ไอหมูอ้วนอย่าทำตัวอ้วนกันได้ไหม
Their teeth will chatter in the cold and dark.
ไม่มีตังค์อ่ะ
Could I have a drop?
ผมก็มีอยู่แค่นี้
A gift.
เอ้ยนะ
แม่เจ็บที่หายเลย
เราเท
เดี๋ยวดูมีแค่แบบ อ๋อวินจะดูเหรอ ระวังมันมาทางไอ้นี่อีกนะ
รอมีเดินไปก่อนแล้วกัน
เจนจะนำร่างกูมาหน่อย
เดินอยู่ เดี๋ยวขอจะโมก่อนนะใจเย็น
Dropping smokes.
อ๋อโยรู้โยรู้ว่ามัน
Bring them down.
มึงระวังขวา
That's a good spot.
Have one of these.
โยรู้ขวา
Enemy spotted A.
มิด
เหี้ยแม่ง
Back like I never left.
มิดมึงระวังตายหาแล้วดีกว่า
Marked one.
จะหาแล้ว
ชิบหาย
Teleport's ready.
ผมรู้มีทำได้
One enemy remaining.
ไม่ต้องฟังกูโดดยิง
แบ็คซ้าย
ไอเวน
Bring them down. Take hold.
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
ไม่คนพีดีเลือดเหลือน้อยรู้อยู่อ่ะ
Dropping a smoke.
You should run.
เดินออกเดินออก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไปอยู่นี่
แผ่นไหนวะเฮีย
You know what we should do? I'll tell you.
คือ เพื่อน
We should win.
เราหันหน้ามาคุยกันหน่อยเรามาคุยกันหน่อยเมื่อกี้มึงทำทำไม
ทำอะไร
กูเปิดดนตรีอยู่
Gun here.
กูตายต่อหน้าต่อตามึงเลยเพื่อน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
Does anyone have funds?
คิดว่ามึงสะกิดมันแล้ว
สีเหี้ยแม่งวิ่งหนีกู
Their fears betrayed them.
ไม่โปรดทำกับกูอย่างนี้เพื่อนขอร้อง
กูขอโทษได้ปะล่ะ
กูจะเป็นซึมเศร้าแล้ว
ไปจอยนี่
มันใครเดินเบียดกูไอ้เหี้ยพวกอ้วน
มันไม่ใช่มีละหนึ่งอ่ะ มีเดินมาก่อนอ่ะ
That works.
ตัวเราก็บวมกันอยู่แล้วจะได้ทำตัวบวมด้วยไหม
พอสมองนะ
เฮ้ยมึง
หลังกูว่า
สัตว์
Bring them down.
มึงยังไม่ตาย
Dropping smoke. Find you.
กูแพนตรงนี้อีกรอบนะ
เอาเลย
มีแล้วเหรอ
Bring them down.
ยิงแม่ง
ไอ้ไซไม่มี
ต้องแพนออกไปข้างนอกสิไม่ใช่แพนข้างในเอ้ยเธอต้องสมองไปข้างนอกไม่ข้างใน
ไอ้ไซ
เดี๋ยวดูมิด
เหี้ย
One enemy remaining.
สวย
Catch them.
Reloading.
มานี้แต่เมื่อไหร่วะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
Last player standing.
28ไอ้เหี้ยดิ้ง
Dropping
ใกล้
อุ้ยเหี้ยอ๋อดำระดับ
Clutch. Last round before the switch.
We lose everything after this.
ไปตามที่หนึ่งเลยว่ะ
Spend it. Could I have a drop?
ตอนเนี้ย
เขาเป็นไงเขาเป็นไง
เขาไม่ขึ้นไปตามที่หนึ่ง
ตายแล้วมันนี่ว่ะตรงนี้แหละ
Here. Gun here. Chamber, I make space. You hold it down.
เขามาใหม่เอาไป
Watch this.
Bring them down.
โอ้ยใครบังไว้
I'll find you. Bring them down.
ไม่ทัน
They're blind with fear. Spike planted.
Enemy spotted B.
Oh yeah! Monster on the loose!
ไม่ทำไมฝั่งนี้ล่ะเหี้ยทำไมไม่สไตล์ล่ะสัตว์
Last player standing.
Enemy spotted B.
ตอนไอ้เหี้ยตอนยืนตอนนั้นกูหวังในใจว่าไอ้เหี้ยไปหาเคนยานะอย่ามาหากูเลยนะ
กูจะหาใครที่หามึงไอ้สัตว์
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อย
อ๋อโดนซ้ำศพ
Switching sides.
เขาอาจจะเช็คไอ้เขาอาจจะเช็คก็ได้ว่าแบบเออเราตายสนิทหรือยังไงเออถ้าเกิดลุกขึ้นมาทำไงอ่ะน่ากลัวนะ
มันโกมงี้เหรอไอ้เหี้ย
เออเขาเช็คไงเขาเช็คเออยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
That's a good spot.
โคตรกอบแก็บเลยโอ้ยปวดท้องไม่กินน้ำอัดลมเยอะไปแน่เลยช่วงนี้เอล้วนปะ
โอเค
โอเคคือ
กูเห็นสองหัวสองคนสองคน
อีกตัวหนึ่ง
มึงก็บอกหน่อยสิว่าเอล้วนไอ้เหี้ยกูจะได้สโมกให้กูมีสโมกลูกเดียว
กูไม่เห็นโคบไหม
Teleport's ready.
วินระวังโคปีนะ โอ้ยเหี้ยอ๋อโทษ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 โดนเกโกะไอ้นี่เกโกะอยู่ตรง
One enemy remaining.
นั่นแหละโทษโทษ
Spike down A.
ระวังขวา ขวาไก่อะเธอระวังครับ
ออฟนะ
ไหนอะ
30 seconds left.
โอเค
วันนั้นเดินมิดเจ็บมาก87นะ
Last player standing.
Overheal overheal กด overheal ไปละได้เก่งมากครับ
One downside to being immortal. I can't play dead.
That works.
มีนะมีนะมีนะหน้าเอนะหน้าเอหน้าเอหน้าเอ
ไปกัน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ระวังถอยถอยถอยมากันถอยมากันถอยมากัน
ตายหนึ่ง
Spike down A.
ขอโทษเธอ เมื่อกี้เขาไปไอ้นี่พอดี
One enemy remaining.
อ๋อสวย
Last player standing.
Teleport's ready.
โอ้ยเหม่อ
เอ็นทีครับเอ็นทีเก่งมากเก่งมาก
One dream ends, another begins.
โอ้ยโหดจังพี่ยายโกผมเล่นไม่ไหวแล้ว
นี่มึงเก็บคนเดียว32 คิวอะไอ้เหี้ย
อย่างเก่งโคตรตึงโคตรตึงถึงจัดโหดจัดรุ่นนี้รุ่นนี้ immortal บอกเลย อย่างตึง
A gift.
สิ่งที่ออนไอ้เหี้ยเป็ดว่ะ
ทำไงได้เขาเน็ตมีปัญหา
นั่นเลย
ไอ้เหี้ยหนูตัวไหนเป็นเอ้ยมีเสียง
เสียงแล้วเหรอ
มาเอมาเอ
เอเอเอ
อ๋อ44เกโกะ34โยรุ4 4คนในไซส์สวยมาก หน้าไอเคนยามีตัวหนึ่งแต่ไม่มั่นใจว่าตัวไหน
ครบเจ็บมากครบเจ็บมากอยู่ในไซส์เลย
Spike planted.
ในไซส์หมดเลย
Last player standing.
ครบ128 overheal
One enemy remaining.
อุ้ย NT ค่ะ
ต้องเดินยิงใส่แม่ว่าไม่ได้แล้ว
Whatever happens, sakin. Don't panic.
มันเป็นแบบที่เราไม่ถนัดด้วยแหละไม่เป็นไร
Kiss me, cross me, love my body,
เล่นปืน
drive me crazy, yeah. It's on me, kiss me, cross me.
That's a good spot.
ไม่แน่
ไม่ไม่
Enemy spotted.
Spike down B.
B B B เธอ smoke ไม่ถึงนะบอกไว้ก่อน
50 50โยรุสวย
เออเออโคมิดโคมิด
โคมิดโคมิดเคเจไม่เห็นอะมีใครเห็นเคเจปะ
พีจีโนอินโฟ
อะไรนะ
โนอินโฟ
โอเค
เจ็บไปแล้วตัวนี้ยิงโอ้โหเหี้ยล่าสุดอยู่นี่นะระเบิด
อ๋อ
smoke แขนไม่ถึงมันน่าจะเข้าไปในใจแล้วอะอ๋ออยู่หน้าใจโหโอดิน
Last player standing.
แดกเหี้ยอะไรมาก่อนเล่นวะเนี่ยเหี้ยมัน
โอ้นั่งรอกูเลยอ่ะ
ดูมันยิงเอายิงเอาเลยเหี้ยแดกอะไรมาก่อนเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
Boş yapmayın. Keep fighting. Rest is overrated.
มาวินเติมเกย์ในแชทส่วนตัวมีส่งแน่นะ
เอ๊ะ what the fuck
กันไปเฉย
ไอ้ที่แต่กูสงสัยด้วยไอ้ที่ทีมโซกับไอ้ทีมโซเนียทำไมมันดูตึงกันจังวะ
โอเค
เกย์ดีๆที่เราต้องการ
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บขาหักเลย
แบบ
น้องกูเอ๋ย
No peeking.
คือวันเน็ตผมดึงอ่ะผมลงไลฟ์แป๊บนึงนะผมไม่ไหวละ
Oh yeah!
น่าจะ
Monster on the loose!
วันนี้เน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวนะครับเจอกันพรุ่งนี้โฟกัสนะครับผม
ลงนะบอกนะ
พรุ่งนี้เป็นเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยเออ
Last.